สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำ คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำปักแรกเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การดูในครั้งนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ general reading ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขอไพ่พลังงานนะคะ คนโสดธาตุน้ำนะคะ ปักแรกเดือนพฤษภาคมนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม คุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอไพ่พลังงานดีกว่า ค่ะ ขอไพ่พลังงานนะคะ คนโสดธาตุน้ำ ดวงความรัก ปักนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะ แนวโน้มนะคะ ความรักความสัมพันธ์ คนโสดนะคะ ปักแรกเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย มา โอ้ สี่เหรียญ คิดถึงใครคะเนี่ย <laughs> สี่เหรียญนะคะ The Tower Eight of Cups Lovers The Sun มาเริ่มกันเลยนะคะ เอ่อ คนโสดธาตุน้ำคะ เหมือนกับว่าพลังงานตัวตนของคุณตอนนี้ค่ะ <laughs> มีความรู้สึกหึงรู้สึกหวงใครหรือเปล่าคะ สี่เหรียญอะ อืม สี่เหรียญเหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกที่ คุณเองค่ะ ตอนนี้มีความรู้สึก หึงหวงใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ อยู่ในใจของคุณนะคะ หากไม่ได้เป็นการหึงหวงนะ คุณเองอาจจะมีความรู้สึกเป็นห่วงนะคะ หรือ ยัง อยากที่จะมี ใครคนนั้นนะคะ ที่อยู่ในใจของคุณน่ะ นึกออกไหม อืม บางคนเองนะคะ หากไม่ได้เป็นการหึงหวงใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คุณเองตอนนี้ก็เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะ ประหยัดมัธยัสถ์อย่างนี้ก็ได้นะ เออ <laughs> บางคนเองนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะรัดกุมในการใช้จ่ายอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ เหมือนกับว่าเวลาเราจะคิดจะทำอะไรอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะคิดพิจารณาจะใช้เงินหรือว่าจะจับจ่ายใช้สอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างคิดคิดเยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้เนาะ อืม แล้วสถานการณ์มันเป็นยังไงหรอ มันเป็นความรักความสัมพันธ์เนาะ Tower จบไปอย่างกระทันหันนะคะ ในบางคนนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีการจบไปอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเนาะ ก่อนหน้านี้น่ะ เป็นความรักที่คุณผิดหวังนะคะ คุณค่อนข้างที่จะผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ เป็นความผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ความรักที่ไม่สามารถเติมเต็มคุณได้น่ะ เขาเองนะ น่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณนะคะ คือคน คน คนรักเก่าของคุณนะนะคะ <laughs> คนเก่าของคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะทำให้คุณน่ะรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ บางคนเองนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะ เขาเข้ามาเติมเต็มชีวิตให้คุณนะคะ lovers นะคะ ตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะคะ มีการพูด มีการคุยนะคะ ถึงเรื่องราวในอนาคตด้วยกันนะคะ การลงหลักปักฐาน หรือว่า อาจจะค่อนข้างที่จะ อยากที่จะจริงจังกับความรักความสัมพันธ์อ่ะ อืม เป็นการตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะคะ รักมาก ดูแลกันดีด้วยนะคะ บางคู่บางคนนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ มีการได้วางแผนถึงการ บางคนคบกันมานานแล้วเนาะ มีการพูดคุยถึงการวางแผนที่จะ มีบุตรด้วย เออ ประมาณนั้นน่ะ วางแผนถึงการว่าเอออยากจะมีบุตรเนาะ อยากที่จะ วางแผนอนาคตร่วมกันน่ะนะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือลัคนาราศีเมถุนนะ แล้วก็ลัคนาราศีเมษนะคะ เอ่อ หรือชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำด้วยกันเอง กรกฎมีพิจิกนะคะ บางคนเองนะคะ ความสัมพันธ์ที่จบไปอย่างกระทันหันนะคะ เพราะว่าคุณเองไปพบนะคะว่าเขาเองอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันมีคนอื่นๆนะคะ เข้ามา เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะคะ แต่มาอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ย คุณเองก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกผิดหวังเสียใจเนาะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้น่ะ จบกันไปอย่างกระทันหันเลยนะคะ บางคู่บางคนมีการทะเลาะกัน หรือว่ามีการพูดคุยเคลียร์ใจกันนะคะ แต่ ในอีกกรณีนึงนะคะ บางคนเองไม่ได้คุยกันเลยนะคะ พอ พอรู้ พอทราบอะไรบางอย่างสักอย่างนึง ก็หายจากกันไปเลยก็ได้ค่ะ ไม่พูดไม่คุยไม่เคลียร์นะคะ เอ่อแต่ด้วยความที่ว่าคุณเอน่ะค่อนข้างที่จะมี passion นะคะให้กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อ่ะมันมีขึ้นมาสองใบเลยหมอก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้คุณเอนะคะแม้ว่าบางคนเองที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังคงที่จะคิดถึงหรือว่ายังคงมีความหึงมีความหวงบางคนอาจจะได้รับข่าวสารของเขานะคะจาก ใครสักคนนึงอาจจะเป็นคนรู้จักรอบตัวหรือมีเพื่อนส่งข่าวให้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่คุณเองก็ค่อนข้างมีความรู้สึกแบบว่า ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะอืมยังคงเหมือนแบบ คิดถึงอยู่อะหมอว่านะ เรามาส่องความรู้สึกของเขาคนนั้นกันเลยดีกว่านะคะคนที่ชาวธาตุน้ำนะคะคิดถึงอยู่นะคะเป็นยังไงบ้าง คนคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณนะคะคนที่คุณยังไม่ลืมนะคะคนที่คุณยังคง เก็บไว้ในใจหรือในก้นลึกของหัวใจนะคะตอนนี้เขาเป็นยังไงเอ่ยเรามาส่องเขากันเลยดีกว่านะ Queen of Wands นะคะเขาเองอาจจะโฟกัสกับการทำงานนะคะกับการก่อร่างสร้างตัวการหาความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะมีเก้าถ้วยมาด้วยตัวของเขาเองนะคะอาจจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยมาจีบด้วยเช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้อาจจะฮอตอาจจะป๊อปอยู่เหมือนกันเนาะ เอ่อ ในเรื่องของการทำงานนะคะเขาเองก็อาจจะมีอุปสรรคมากอยู่เหมือนกันนะคะที่จะต้องฝ่าฟันนะคะ ที่จะต้องฝ่าฟันต่อสู้นะคะแต่ถามว่าแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะเขามีความเข้มแข็งค่ะคนคนนั้นของคุณเนาะเขามีความเข้มแข็งในการที่จะต่อสู้กับปัญหาหรือว่าในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เขาจำเป็นต้องเผชิญนะคะ คนคนนี้มีพลังงานของเด็กถือถ้วยด้วยนะคะตัวของเขาเองก็อาจจะเป็นคนนิ่งๆนะคะมีฟอร์มเก่งนะคะแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกมากมายภายในจิตใจนะคะดังนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเองก็ค่อนข้างที่จะอ่านเขาไม่ออกอะในบางคนนะคะบางคู่บางคนนะอืม อีกกรณีนะคะบางคนเองนะคะคนคนนั้นของคุณเองนะคะก็ได้มีการบล็อกกันนะคะปิดกั้นกันกับใครสักคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นการบล็อกกันทางโซเชียลมีเดียนะคะ ไลน์ Facebook Instagram นะคะหรือว่าเป็นการบล็อกความสัมพันธ์ทางใจนะคะมีการยกกำแพงขึ้นมาแล้วล่ะนะประมาณนั้นนะคะ มีการยกกำแพงขึ้นมาเพื่อปิดกั้นความรู้สึกเป็นการปิดกั้น เพื่อปกป้องหัวใจตัวเองแล้วนะคะแล้วก็เลือกที่จะไปโฟกัสกับการทำงานแทนนะคะ โฟกัสกับตัวตัวเองอะค่ะเรื่องที่ตัวเองจำเป็นต้องทำนะคะเรื่องที่มันจะส่งผลดีในอนาคตของตัวเองเนี้ยค่ะ คนนั้นของคุณนะคะค่อนข้างเป็นคนที่มีความสามารถในการทำงานนะคะราชินีไม้เท้ามีคนเป็นคนที่มีความหนักแน่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ขยันทำงานด้วยนะคะในบางคน หน้าที่การงานของเขาค่อนข้างที่จะมั่นคงเนาะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงในด้านของการประกอบอาชีพหรืออาชีพที่เขาทำอยู่นะคะเป็นเป็นไปได้นะคะ อืม เป็นคนที่มี passion ด้วยนะคะ หากเขาต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นอกมั่นใจนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ มี passion แรงกล้าด้วย สามใบมาพร้อมกันนี้นะคะ หมอหมอรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มี self confidence นะคะ เป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ในทุกๆสถานการณ์ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือความหรือเรื่องการงานหรือเรื่องในชีวิตประจำวันนะคะค่อนข้างที่จะเอาอยู่นะคะ เขาเองมีความมั่นใจว่าเขาจะเอาอยู่และถามว่าเขาเอาอยู่ไหมหมอว่าเขาเอาอยู่นะคะ เขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะอืมเป็นคนเก่งนะคะ ตอนนี้เขาเองก็ โฟกัสกับตัวเองอะเนาะ มีคนเข้ามาพูดมาคุยด้วยนะคะ มีคนเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะ เขาก็อาจจะคุยบ้างไม่คุยบ้างอะเนาะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ชาวธาตุน้ำคะ แนวโน้มนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าปักนี้นะคะ จะมี ใครที่จะ เข้ามาพูดมาคุย กับคุณหรือเปล่าคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่า ธาตุน้ำปักนี้จะมีใครเข้ามาพูดมาคุยด้วยหรือเปล่าคะ เข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่าเอ่ย ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ Three of Wands Nine of Swords Knight of Swords Page of Wands The Fool นะคะ เอ่อ ธาตุน้ำค่ะเหมือนกับว่า แนวโน้มอ่ะหมอมีความรู้สึกนะคะว่าคนที่จะเข้ามาพูดมาคุยกับคุณนะคะ ที่มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาพูดมาคุยมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ เด็กถือไม้เท้า เด็กที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานความรับผิดชอบ มีความหนักแน่นในตัวเองนะคะ แล้วก็โฟกัสกับการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเองนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยมองอย่างนี้ก็ได้นะคะ อีกคนนึงนะคะ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอัศวินดาบนะคะ คนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะทำงานเก่งด้วยเช่นกันแต่เป็นสายลุยหน่อยนะคะ คนนี้เขาเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดตรงนะคะ มีอารมณ์ร้อนมุทะลุก็ได้นะคะ คนนี้นะ อืม แต่เป็นคนที่ มองว่าเป็นคนกล้าลุยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรนะคะ เขาเองก็สามารถที่จะบุกบ่าฝ่าฟันนะคะ แล้วก็บางครั้งมันอาจจะเป็นการที่ว่าเร็วไปหน่อยก็ได้นะคะ เป็นคนเร็ว <laughs> เร็วเร็วไปหน่อยนะ อืม เอ่อ หมอยังมีความรู้สึกนะคะว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะกำลังรอใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะเครียดและกังวลใจเนาะ อาจจะอยากมีคนอยากเข้ามาพูดมาคุยกับคุณแหละนะคะ แต่ว่าตัวของคุณเองตอนนี้ก็คงอยากที่จะพักอกพักใจนะคะ เพราะมันมี The Fool เกิดขึ้นอะอืม หมอมองว่านะคะ คุณเองอาจจะโฟกัสกับอยากที่จะโฟกัสกับความเป็นอิสระ ความที่เป็นอิสระที่จะไปไหนก็ได้นะคะ อิสระที่จะไปทานอาหารที่ไหนก็ได้ ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไปที่ไหนก็ไม่ต้องบอกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออแบบเป็นพลังงานของความอิสระนะคะ แล้วก็อยากที่จะไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองก็ได้นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะอยากที่จะมีความสุขอะค่ะ หาความสุขให้กับตัวเองนะคะ ความสุขใหม่ๆค่ะ เป็นการเปลี่ยนพลังงานนะคะ ก่อนหน้านี้มันก็อาจจะมีอะไรที่ทำให้ค่อนข้างที่จะเครียดอยู่ก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มีการคาดหวังมากพอสมควรนะคะ มันในเมื่อมันแบบมันมันจบออกไปหรือมันห่างหาย มันจบไปอย่างกระทันหันเงี้ยค่ะ คุณเองก็ค่อนข้างที่จะแอบเฟลอยู่ก็ได้นะหมอว่านะ เป็นอารมณ์แบบเหมือนเฟลมากกว่าค่ะ อืม คนคนนั้นนะคะ นอกจากจะเป็นอัศวินดาบหรือเด็กนะคะ เด็กๆเข้ามาจีบอะเด็กไม้เท้านะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีกุมก็ได้นะคะ และก็มีพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ คนที่เกิดในเมถุนตุลกุมนะคะ อืม หรือวัยหนุ่มนะคะ วัยเท่ากันกับคุณนะ เอ่อ คุณยังคงรอคอยใครสักคนหนึ่งแหละเนาะ เขาจะเข้ามาหรือเปล่า เรามาดูพลังงานเอาคำกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง คนโสดธาตุน้ำค่ะ ขอพลังงานคนโสดธาตุน้ำนะคะ พลังงานเอาคำจะเป็นยังไงบ้างคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ในปักแรกเดือนนี้จะเป็นยังไงเอ่ย The High Priestess นะคะ The Emperor Six of Pentacles Six of Swords หนึ่งใบจ้ะ Death หมอมีความรู้สึกนะคะว่าชาวธาตุน้ำในปักนี้เองค่ะ คุณเองน่ะน่าจะยังอยากที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองก็ได้นะ อืม ค่อนข้างที่จะเบื่อเบื่อเซ็งๆนะ หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ช่วงนี้คุณเองอาจจะมี มีเป็นเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณโฟกัสกับการอยู่ตัวเองนะคะ เป็นการเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปแล้วนะคะ แล้วก็อยากที่จะมีอิสระนะคะในการอยู่กับตัวเองอะนะ มันยังมีหกดาบมีเดทขึ้นมานะคะ คุณเองในช่วงนี้อาจจะมีการโฟกัสกับการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าบางคนเองมีการเริ่มทำธุรกิจนะคะ หรือว่ามีการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะที่เป็น อาชีพเสริมอย่างนี้ก็ได้นะคะ หากทำงานประจำอยู่ก็มีการทำเหมือนว่าลงทุนทำอะไรสักอย่างนึงที่มันเป็นอาชีพเสริมนะคะที่จะสร้างรายได้ แต่มันเป็นช่วงการเริ่มต้นนะคะสิบหกเหรียญน่ะ นะคะ มองว่าเป็นการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในการก่อร่างสร้างตัวในอาชีพของตัวเองหรือธุรกิจนะคะ เออเป็นช่วงเวลาที่ต้องลงทุนไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณเองก็มุ่งมั่นกับการทำงานนะคะ ยังคงแบบนิ่งอยู่นะคะ หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นน่ะนะ อาจจะมีใครสักคนที่คุณคุยอยู่ด้วยก็ได้นะคะ แต่ความรักครั้งนี้ค่ะ คุณเองยังมองว่าก็คงจะคุยไปก่อน ยังไม่อยากที่จะอะไรมากมายนะคะ <laughs> อาจจะแบบอ่ะคุยคุยไปนะคะ พูดคุยกันนะคะ ยังรู้กันแค่เราสองคนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ศึกษากันไปก่อน เป็นช่วงระยะเวลาที่แบบหากบางคนนะคะ มีคนคุยนะคะ มีคนเข้ามาพูดมาคุยมาสานสัมพันธ์นะคะ คุณเองก็เลือกที่จะอยากที่จะศึกษากันให้มากๆกว่านี้นะคะ ยังไม่อยากที่จะเปิดเผยหรือบอกให้ใครรับรู้อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวของคุณเองนะคะ ค่อนข้างที่จะอยากที่จะหาความรักความสัมพันธ์ที่มันจริงจังนะคะ เหมือนกับคนก่อนหน้าที่คุณคุยอยู่ประมาณนั้นนะนะคะ Emperor นะคะ ค่อนข้างที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเอง แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ของตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่เพ้อปล่อยใจ ปล่อยกาย <laughs> ปล่อยกาย ปล่อยใจให้กับใครง่ายนะ ช่วงนี้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะพยายามควบคุมสถานการณ์ ควบคุมความรู้สึกนะคะ อยู่กับสถานการณ์ณปัจจุบันก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองที่มันอิสระอะไรเงี้ยไปก่อนนะคะ เหมือนว่ามองว่ามันเป็นช่วงพักเบรกก็ได้นะคะ เนี่ยหกดาบนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณได้พักเบรกนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองเนาะ เดินออกมาก่อนนะคะ พักจิตพักใจก่อนนะคะ อ่ะ มีเข้ามาอีกนะคะ คนคนนั้นของคุณที่คุณดิวอยู่ด้วย หรือว่ามีแนวโน้มที่จะเข้ามาพูดมาคุยกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีเมษนะคะ ลัคนาราศีพิจิก อืม ตึงตึงตึง โอเค สิงห์นี่มาสองใบเลยนะ <laughs> เป็นไปได้นะคะ คนที่จะเข้ามาขอโอกาสพูดคุยนะคะ เอาละค่ะ อ่ะ มาถาม Oracle กันดีกว่าค่ะว่า Oracle อยากที่จะแนะนำอะไรชาวโสดธาตุน้ำบ้างคะปักนี้ อ่ะ Oracle แนะนำชาวโสดธาตุน้ำหน่อยค่ะ In silence peace prevail นะคะ Go slow take time สอดคล้องนะคะ แล้วก็ all is possible นะคะ Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะว่าช่วงนี้ก็อาจจะเงียบๆไปเนาะ อยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ บางครั้งคุณเองก็ค่อนข้างที่จะแฮปปี้แหละเนาะ ตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมดอ่ะ ค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับการได้อยู่คนเดียวนะคะ อยู่กับความสงบสุขนะคะ <laughs> อยู่กับเหมือนว่าตอนนี้อยู่กับตัวเองแล้วมันค่อนข้างที่จะโอเคอ่ะ มีความรู้สึกว่าตัวเองแบบเออ ก็สบายใจดีนะ เออ มีคนมาพูดมาคุยก็คุยไปก็ได้นะคะ แต่แบบอยากให้มันไปอย่างช้าๆนะคะ go slow take time เนาะ Oracle บอกค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ดูดีๆนะคะ เลือกดีๆนะคะ แล้วก็เพราะว่าทุกอย่างมันสามารถที่จะเป็นไปได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะ ขอเพียงแค่ว่าให้เราค่อนข้างที่จะเลือกดีๆนะคะ ดูคนที่เข้ามาว่าเขาจริงจังกับเราไหม หรือว่าเขามาเพื่อจะหวังผลประโยชน์อะไรจากเราหรือเปล่านะคะ เขามาเพื่อที่จะอยากดูแลเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราดูดีๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เราเองก็จะสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่มัน ที่มันเป็นไปอย่างที่เราคิดอะที่เราคาดหวังไว้นะคะ ประมาณนี้เนาะ Oracle อยากจะแนะนำประมาณนี้เนาะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันก็ได้นะคะว่างๆเนาะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันปักหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ